สวัสดีครับครับวันนี้จะพามายกพามาชมนะครับบอนนาไทยของเราบอนนาไทยตัวนี้ชื่อขาวพยัคฆ์ครับ ตอนนี้กำลัง เป็น แม่สาวแม่ลูกดกนะครับ ผมเดี๋ยวจะพามาชมหน่อ และก็การออกไหลของขาวพยัคฆ์ครับ ขาวพยัคฆ์เป็นออกลูกเป็นไหลนะครับ ผมมีหน่อด้วยนะครับ อ่า หน่อแรกนี่ ยังหน่อเล็กอยู่นะครับ เพราะเป็นชุดรุ่นแรกเป็นไหลรุ่นแรกนะครับ ผม อันนี้สองครับ อันนี้ไหลยาวหน่อยนะครับ ผมอันนี้ไหลที่สามเออ ความเขียวมาแล้ว อันนี้ไหลที่สี่ครับ แล้วก็ มีหน่อปลายไหลขึ้นมาอีกแล้วเป็นหน่อที่ห้านะครับ ด่างดีทุก ทุกหน่อทุกไหลเลยนะครับ ขาวพยัคฆ์เป็นบอนนาสายนิ่งนะครับ นี่ใบจะใบจะสวยแบบนี้เลย นะครับ ผมใบมีหลายหลายหลายแบบพอสมควรนะครับ ทั้งฮาร์ปทั้งด่างกระจายนะครับ แต่ออกทรงกลมสวยมากขาวพยัคฆ์